ข่าวใหญ่วันนี้คุณผู้ชมครับ บิ้กเต่าร่วมกับทางบก.ปปป.ได้นำหมายจับเข้าไปควบคุมตัวจอนนี่มือปราบครับและพวกรวมห้าคนในฐานความผิดร่วมกันละเว้นปฏิบัติหน้าที่กรณีที่มีการบุกรุกป่าสงวนสร้างรีสอร์ทครับ
ผู้ใหญ่บ้าน ทำเท็จ แล้วเราก็มีการรับรองดำเนินต่อไปเพื่อให้ข้อความต่อไป พอไปถึงนายอำเภอเนี่ยเราถือว่าเอกสารที่ทำกันกันมาโดยไม่ เป็นเอกสารที่ ทำโดยทุจริต
เป็นภาพขณะที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้อธิบายพฤติการของดาบตำรวจยุทธพลหรือว่าจอนนี่อดีตตำรวจมือปราบที่ผันตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับพร้อมกับภรรยาและพวกรวมห้าคนครับที่ร่วมกันสนับสนุนเจ้าหน้าที่ให้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเหตุการณ์นี้คือถูกรวบคาห้องประชุมเลยนะครับที่อบต.คำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีจากกรณีซื้อที่ดินว่างไม่มีเอกสารสิทธิ์ตำบลคำเขื่อนแก้วจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นพื้นที่ป่าสงวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยเอาไปสร้างรีสอร์ทจอนนี่มือปราบครับนะต้องได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการจัดสรรที่ดินแต่เจ้าตัวก็ร่วมมือกับผู้ใหญ่บ้านนะมีการจัดประชาคมรับรองนะข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยว่าที่ดินไม่ได้อยู่ในเขตป่าสงวนและแก้ไขเอกสารเพื่อปกปิดข้อเท็จจริงครับ
เบื้องต้นเนี่ยทางจอนนี่มือปราบให้การปฏิเสธในชั้นสอบสวนค่ะก่อนที่ตำรวจจะส่งตัวไปดำเนินคดีส่วนรายละเอียดทางคดีนั้นทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติจะเป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดภายหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะคดีนี้ย้อนไปเมื่อปีหกสี่นะคะจอนนี่มือปราบแล้วก็ภรรยาซื้อที่ดินไม่มีโฉนดแล้วก็เริ่มก่อสร้างรีสอร์ทโดยไม่ได้รับอนุญาตต่อมาทางเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก็มีการนำหลักฐานเข้าร้องทุกข์กับทางตำรวจป่าไม้เพื่อตรวจสอบการก่อสร้างจากนั้นปีหกห้าก็มีหนังสือแล้วก็บันทึกให้ยุติการสร้างแต่กลับไม่ได้รับความร่วมมือจากเจ้าตัวค่ะจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่ารีสอร์ทจอนนี่มือปราบเนื้อที่ทั้งหมดหกไร่เกือบทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ของป่าส่วนกลางเพราะฉะนั้นอันนี้เข้าข่ายความผิดตามพรบป่าไม้นอกจากนี้ยังพบการออกใบอนุญาตก่อสร้างที่ไม่ถูกต้องด้วยโดยมีเจ้าหน้าที่ในส่วนท้องถิ่นเป็นผู้รับรองเอกสารเท็จทั้งหมดค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ